เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
วันนี้หลวงปู่ก็นำทุกท่านเข้ามายังวัดเก่าแก่ที่มีประวัติ ยาวนานเนาะ อายุนับพันปี วัดไหล่หิน เกาะคาจังหวัดลำปางครับ เดี๋ยวเข้าไปดู พระอุโบสถหลังเก่า และกลับไหว้พระด้านในพระอุโบสถกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านกราบไหว้พระ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะศักดิ์สิทธิ์ มีประวัติมายาวนานเดี๋ยวให้ดูประวัติกันนะครับก็ขอ พุทธบารมี สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ศิลปะ เก่าแก่มากครับ มีประวัติมายาวนาน ที่นี่มีบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ ครั้งแรกพศ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม สองหนึ่ง หนึ่งหกสามพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม พญาธรรมรักษ์ได้สร้างพระเจดีย์สูงสิบห้าศอกพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก และเกิดปฐวีหวั่นไหวทำให้ มาได้บูรณะ อีกครั้งหนึ่งพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อ๋อพระธาตุหักลงมาพศสองพันหนึ่งพศหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า และเกิด อสุนีบาต พระผ่าลงมาล้มอีกพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และต่อมา สองพันสองร้อยยี่สิบหก ได้บูรณะอีกครั้งหนึ่งพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับก็มีประวัติยาวนานมา หลายต่อหลายยุคหลายหลายสมัยเนาะ นับพันกว่าปีสองพันปีเกือบสองพันปีครับก็ ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ได้รับดูรับชมร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยพร้อมเพรียงกันครับ พระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะ โบราณเก่าแก่มาก ครับด้านนี้เป็น ธรรมาสน์โบราณ ธรรมาสน์หรือว่าเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะ อาสนะหรือว่าเสนาสนะ โบราณนะครับตอนนี้ได้รับการขึ้นทะเบียน จากยูเนสโกครับบันทึกไว้ ประกาศให้บันทึกครูบามหาป่า เป็นบันทึกโลกแห่งโลกนะความทรงจำแห่งโลก ครับด้านนี้ก็เป็นประวัติที่บันทึกไว้เนาะ เปิดประตูสู่วัดไหล่หินถิ่นล้านนา มีประวัติความเป็นมา ยาวนานครับ ตั้งแต่พศสองพันหนึ่งร้อยพศไม่ใช่พศสองร้อยสิบแปดณพศสองพัน ถึงปัจจุบันนี้เลยครับยาวนานมาก ก็ถ้าท่านใดมีความสนใจก็สามารถเข้าไปค้นหาประวัติได้ใน Google เนาะ กับสำหรับคลิปของหลวงปู่นี้ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ครบละเอียดประมาณนั้น <laughs> ก็ให้ไปค้นหาดูใน Google ได้เลยเนาะ พิมพ์เข้าไปเลยครับ วัดไหล่หิน เนาะครับ วัดไหล่หินเกาะคาลำปาง ครับวันนี้ก็ขอ นำทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อยากทราบประวัติความเป็นมาอย่างไรก็ขอมาค้นเข้าไปหา ดูได้ใน Google <laughs> ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้รับดูรับชม ขอบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับและตอนนี้จะมาดูการทอผ้า การทอผ้าสมัยโบราณโบราณ แต่ก่อนโน้นนะก็ใช้วิธีนี้นะ กับการนำด้ายแต่ละเส้น มาถักมาทอเป็นผืนให้เป็นผืนใหญ่ขึ้นมาเป็นเสื้อเป็นผ้า ใช้สอยได้ จะสังเกตดูนะ ค่อยๆร้อยด้ายไปทีละเส้นละเส้นนะครับ แล้วก็เท้าก็สลับ สลับสับเส้นหลักให้ สับไปสลับไปสลับมาแล้วก็นำนำด้ายเส้นหนึ่ง ร้อยไปร้อยมา ได้เส้นเล็กๆจนทอมาเป็นผืนใหญ่ๆได้นี่ก็ถือว่า ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากเลยนะ สมัยโบราณนี้ใช้มือแบบนี้ใช้มือทำแบบนี้นะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเครื่องจักรก็รวดเร็วขึ้น มาก ครับแต่เราจะอนุรักษ์ภูมิปัญญานี้ไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้อนาคตก็จะไม่มีได้ให้เห็นแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่ก็ไม่มีให้เห็นแล้วครับก็เนี่ย ซึ่งเป็นที่นี่สถานที่แห่งนี้วัดไหล่หินแห่งนี้ครับได้อนุรักษ์ ภูมิปัญญา ดั้งเดิมไว้นะครับ
เนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ย
รุ่นสุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่มีใครมาสานต่อแล้วเนาะโอ้
ไม่มีไม่มีใครมาสานต่อ เขาทำไม่ได้
<laughs> คนทำนี้ต้องใจเป็นคนที่ใจเย็น
อืม
ต้อง จะสังเกตว่าสลับไปทีละเส้นละเส้นเส้นเล็กๆนี่นะกว่าจะได้มาเป็นผืนใหญ่ได้นี่ก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
ใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลา เราจะกำหนดไปได้ว่า เท่านั้นเท่านี้จะเสร็จบางทีเราก็ มีติดขัดบ้างเส้นด้ายบ้างจังหวะจังหวะในการ ถักบ้างกำลังกายเราบ้างเนาะต้องหลายๆอย่างประกอบกันไป แล้วส่วนมากก็เป็นผู้สูงอายุ ก็ขออนุญาตถามคุณโยมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองโอ้
เจ็ดสิบสาม
โอ
จะขึ้นเจ็ดสิ้บสามแล้ว
เจ็ดสิบสามแล้ว
แล้ว
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญารุ่นสุดท้ายแล้วเนาะ
อืม
โอ้น่าจะมีอยู่นะเดี๋ยวลองหาดูหาดูเผื่ออาจจะมี
มัน มันเด็กๆเขาบ่ค่อยสนใจเจ้า
ไม่ค่อยสนใจแล้วเนาะครับอืม
อืม กว่าจะมา
ครับ
ทำได้นี่โอ
อื้ม ทำก็ได้ก็ใช้เวลานานเนาะเส้นได้ก็ เส้นเล็กๆถ้าได้เส้นใหญ่ก็ก็จะเร็วกว่านี้นิดนึง
อืม
อืม
ถ้าเส้นใหญ่ก็จะเลี้ยวนิดนึง
ก็ ดังนั้นถ้าท่านใดที่ไปเห็นผู้สูงอายุถักทอแบบนี้นะ ก็ช่วยอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ท่านทำขึ้นมาเนาะต้องใช้เวลายาวนานอย่างมากความอดทนนั่งหลังขดหลังแข็งไม่ใช่นั่งธรรมดานะ
อืม
ทั้งมือสองมือหัวสมองก็คิดเท้าด้วยครับเท้าต้องขยับเขยื้อนอีก แล้วก็ต้องใช้สมองคิดด้วยนะ ถ้าเราร้อยด้ายผิดสลับผิด ได้ภาพผ้านั้นก็เสียไปไม่สวยเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากการต่อได้การสอดได้เนาะโอ้ ถึงปัจจุบันนี้จึงไม่มีใครมา รับช่วงต่อแล้วเนาะ
บ่มีแล้วฮะบ่มีใครมานับช่วงต่อแล้ว
อืมไม่มีแล้วนะครับ อ๋อจ้ะ
แต่มีแห่งหมู่บ้านหนึ่งเป็นกี้กระตุกจ้ะ
อืมเป็นกีกระตุกนั่นอีกอย่างหนึ่งเนาะคนละแบบกันครับ
อืมมันมันบ่เหมือนกัน
อืมครับอืม ครับทอตัวนี้ทีละผืนเนาะก็ ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้คือเกือบเกือบจะสำเร็จแล้วนะ <laughs> มาเป็นชิ้นแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาแล้ว
ไปดูที่สำเร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะ คราวนี้ขึ้นมาเป็นชิ้นละเป็นชิ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
นี่
แล้วก็ไปประดับอีกครั้งหนึ่งใส่ใส่ใส่เขาเรียกอะไรใส่เลยนะ ลวดลายแปะลงบนนี้เนาะ ตามนั้นตามตามแต่ละคนแต่ละท่านจะไปใส่อีกครั้งหนึ่งได้ คราวนี้เป็นชิ้นงานที่ออกมาแล้วเนาะเป็นชิ้นงานที่ออกมาแล้วโอ้สวยงามมากเลยครับ
อันนี้ตุง
สวยงามมากเลย
ตุงใหญ่
อันนี้ตุงใยเรียกเรียกนี้เรียกว่าตุงใย
ตุงใหญ่ถักด้วยมือ
อันนี้ถักด้วยมือเนาะ ตุงใยถักด้วยมือ ก็จะถักมาแบบนี้ได้ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
หนึ่งวันนะ
โอ้
หนึ่งวันได้หนึ่ง
<laughs> หนึ่งวันวันละหนึ่งผืนอ๋อหนึ่งวันได้หนึ่งผืนแล้วขายผืนเท่าไหร่โยม
ห้าสิบบาทจ้ะ
ผืนละห้าสิบบาทโอ้ถ้ากับถ้ากับเราทำได้วันละห้าสิบบาท ก็ไม่ใช่นะต้องวัตถุดิบอีกรู้
จ้ะ
วัตถุดิบอีกก็
ต้นทุนดี
วัตถุดิบก็หมดแล้วมั้งห้าสิบบาทเนี่ย <laughs> นี่เหรออันนี้ก็ต้องใช้ได้ได้ไนลอนเนาะ
ใช้ ได้ในร่อน
ได้ไนลอนถักออกมาเป็นชนิดโอ้ อันนี้เป็นตะกร้าเป็นกระเช้าครับ
กล้าใส่สลุงอ่ะ
ตะกร้าใส่สลุงใส่ขันไปวัดไปวาถือนี่ใส่ตัวนี้เนาะโอ้
นี่ดูไม่เคยเห็นมา
การนี้ออกมาเป็นชิ้นงานแล้วนะชิ้นงานชิ้นงาน
จ้า นี่เป็นผ้าห่ม
เป็นผ้าห่มผ้าสบายผ้า
ผ้าห่ม
เอ่อผ้าขาวม้าผ้า
ขาวม้า
อืม ครับ อันนี้สำหรับ
ย่าม
พร้อมจำหน่ายพร้อมจำหน่ายแล้วเนาะถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็ขอเชิญเนาะที่วัด
นี่
ไหลหิน
ไหลหินหลวง
มีวัดไหลหินหลวง ตำบล ตำบล
ไหลหิน
ตำบลไหลหินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับมี
จ้า
อันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มของผู้สูงอายุ
กลุ่มของผู้สูงอายุจ้ะ
กลุ่มผู้สูงอายุ สูงอายุนี้ตอนนี้ โยมเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบขวบแล้วจ้ะ
เจ็ดสิบกว่าโอ้ไปสานได้ก็จะถักได้เนาะ
จ้ะ
และถ้าใครมีความสนใจจะมาสานต่อ สานต่อ <laughs> ซึ่งคุณโยมก็
มาได้เลย
มาได้เลยซึ่งคุณโยมอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วมาได้เลยมาเรียนรู้ได้เรียนรู้ได้เนาะครับ
มันไม่ค่อยมี
ครับก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ
เอาหน้าไม่อ่อนเนอะ
เจ้าสาธุเจ้า